โอ้ รุนแรงจังเลย เสี่ยมิม โอ้ เอ้า ขุดดินแล้วครับ เอ้า สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ เนี่ย เสี่ยมิมลองงานเองเลย เอ้า เต้ยคนส่องดำ สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
อู้ เป็นไง โหลดไหม ไม่โหลดเลยเนาะ
ไม่โหลด แต่ก็ควันออก ไม่เป็นไรหรอก ประมาณนี้แหละ
ใช่ไหม แต่มันไม่โหลดอะ
ทำงานได้เร็วกว่าเมื่อก่อน มันดูปรู๊ดปร๊าดมากเลย ทำงานได้ดีครับ
นี่ครับ โอ้ เอา ทำงานแล้วครับ ลองดู ลองเครื่องดู โอเคหรือไม่โอเคยังไงค่อยคุยกัน เดินเร็ว เดินเร็ว เดินเร็วอยู่นะ มันก็เร็วเหมือนกันนะพี่น้อง เร็วเหมือนกัน เร็วอยู่ เร็วอยู่ ไม่โหลดแล้วครับ นี่ครับ โอ้ คือ เอาเครื่องนี่แหละ ไม่เปลี่ยนแล้ว ไม่เปลี่ยนเครื่องแล้ว โว้ โว้ แรงแท้ <laughs> แรงแท้ เสี่ยมิมดิ รุนแรง รุนแรง โอ้โห รุนแรงมากเลย จรุบ
เสียงนิ่มมาก เสียงนิ่มมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมโอ้ยลงเลย
ลงแรงเกิน
เร็วเร็ว
อุตส่าห์จะโม้ยกล้อแล้ว
เอาดินด่วนจะลอง ลองเบิ้ง
ดำซิ่งดินด่วน
โอ้อยากลองครับ
ถ่ายคลิปได้ไหม
ไม่ต้องเร่งมากเด้อเอาอยู่ ขนาดนั้นเลยนะพูดเล่น
อย่าขับแรงเดี๋ยวน็อตหลุด อย่าขับแรงเดี๋ยวน็อตหลุด
เร่งขนาดไหนเนี่ย เอา อันนี้เนี่ย
ครับมาลองดูครับเนี่ย ขับเองเลย เอา <laughs> อุ้ยไม่โหลดไม่โหลดไม่มีโหลด นี่ครับ ยอดสุดยอด สุดยอดเลยดูครับ โอ้ขุดสบายเลยนะ ขุดสบายขุดสบาย นู่นตะซูเช็คบิลแล้ว เช็คบิลแล้ว นี่ จ่ายค่าเสียหายเรียบร้อย มาดูต่อครับผม อันตราย อันตราย โอ้ เดี๋ยวผมหนีก่อน
เป็นยังไง ดีกว่าเดิมเยอะเลย ดีกว่าเยอะเลยเนาะ
แต่ก่อนขับ แต่ก่อนขับมัน
อันนี้ฟูดฟาดฟูดฟาดเลยบ่
สมูทแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
มันที่กระบอกมันตัวโยกมันหลวม มันก็เลยตัด ดีครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ไหม ดีกว่าเครื่องนี้ไหม
ดีกว่า
ดีกว่าเนาะ โอ้โห นี่ครับ จวดเลยครับพี่น้อง เสี่ยเต้ยวันนี้ไม่ไปไหนเลย เสี่ยเต้ย
ไป เสร็จแล้ว รถเสร็จแล้ว
เย้ ไปเอารถอีก แล้วจะไปไหนต่อเนี่ย
ก็มานี่แหละ
อ๋อ
ไปทำงานต่อไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ว่าแรง ดีกว่าเดิมเยอะเลย สมูทมาก อ่ะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูความร้อนก่อน มันขึ้นเท่าไหร่ โอ้ 60 ปกติครับ 60 กว่าจะ 70 70 โอ้ ตก ตก 70 อ่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ